คนที่จะเป็นใหญ่เขาจะไม่แคร์คำพูดของคนอื่นโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์เป็นคำกล่าวของเดล คาร์เนกีเขาได้กล่าวไว้ว่า คนที่กำลังจะเป็นใหญ่ เขาจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เขาจะไม่แคร์คำพูดของคนอื่นคำพูดของคนอื่นเนี่ยเป็นคำพูดที่มีมูลค่ามีราคาต่ำมันเป็นคำพูดหรือมุมมองเล็กๆ ของคนบางกลุ่ม คนบางคนเท่านั้นเอง คนที่พูดมากๆ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่พูดและเขาจะลงมือกระทำกันคำพูดของคนอื่นนั้นแฝงไว้ด้วยวาระอะไรบางอย่างของเขาเอง เขาจะแฝงไว้ด้วยมุมมองและความคิดที่คับแคบของเขาเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าเขาไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จ นี่นะครับ มันอาจจะเป็นความมั่นใจ ความเชื่อใจ ความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าสำหรับคนบางคนที่มาฟังประโยคนี้ แต่เชื่อได้เถอะครับว่า ไม่มีใครรู้จริง ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณหรอกครับ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเท่ากับตัวคุณเอง ถ้าวันนี้คุณคิดว่าทำได้ คุณก็ต้องทำได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ